មងើយរអោមួយម៉ៃកៅតៃគួនក្វាភេវត្តវងវិវេការามសំហរោ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆศิษย์เก่าโรงเรียนวัดวังวิเวการาม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงประภัสสรหงส์รักชัยค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงอัศรค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปชมประวัติของโรงเรียนวัดวังวิเวการามกันค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ความเป็นมาของโรงเรียนวัดวังวิเวการาม ตั้งขึ้นตามหนังสือที่กจสองสามทับสามเจ็ดเก้า ลงวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนวัดวังวิเวการาม โดยมีพระอุดมสิทธาจารย์ ร่วมกับชาวบ้าน บริจาคที่ดินของวัดจำนวน สิบสอง ไร่ พร้อมทั้งได้จัดสร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้นหนึ่งหลัง เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เขื่อนเขาแหลม ได้มาดำเนินการก่อสร้างเขื่อนเก็บน้ำในเขตอำเภอทองผาภูมิ และเขตอำเภอสังขละบุรี จึงเป็นเหตุให้โรงเรียนต้องย้ายสถานที่ใหม่ โดยทางการไฟฟ้าได้จัดสรรที่ดินจำนวน สิบสอง ไร่ แปดสิบเก้า ตารางวา ทางโรงเรียนได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียน สอง ชั้น สาม ห้องเรียน หนึ่ง หลัง
หนึ่ง ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สปจ.ได้แต่งตั้งนายสุมนสิทธิสมบูรณ์มาดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ทางโรงเรียนได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์จำนวนหนึ่งหลัง และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทางสปจ.กาญจนบุรีได้แต่งตั้งให้นายไพโรจน์กลิ่นหอมมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ และวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทางสปจ.กาญจนบุรีได้แต่งตั้งนายชนะชัยแจ้งสว่างมาดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระราชอุดมมงคล หลวงพ่ออุตตมะ ได้เมตตาก่อสร้างอาคารเรียน สอง ชั้น สิบสอง ห้องเรียนให้หนึ่งหลัง เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และสนองนโยบายปฏิรูปการศึกษาใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทางสปจ.กาญจนบุรีได้แต่งตั้งให้นายนาราสุขวิสิทธิ์มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังวิเวการาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางโรงเรียนได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนจำนวนหนึ่งหลัง สิบห้า ห้องเรียน ชั้นล่างมีห้องน้ำสี่ที่นั่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางสพป.กาญจนบุรีเขต สาม ได้แต่งตั้งให้นายสุภากร เมฆขยาย มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังวิเวการาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทางโรงเรียนได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนจำนวนหนึ่งหลัง สามชั้น ขนาด สิบสอง ห้องเรียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทางสพป.กาญจนบุรีเขต สาม ได้แต่งตั้งให้นายภูลจิตตเสโน มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังวิเวการาม และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางสพป.กาญจนบุรีเขต สาม ได้แต่งตั้งให้นายณัฐนันท์สารางาม มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังวิเวการาม
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติโรงเรียนวัดวังวิเวการามที่ยาวนานมาจนถึง ห้าสิบห้า ปี ทำให้พี่ๆน้องๆได้รู้จักประวัติโรงเรียนวัดวังวิเวการามได้มากยิ่งขึ้น
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาววัดวังวิเวการาม แล้วก็ พี่น้องชุมชนวัดวังทุกท่านนะคะครูแอลเองค่ะจำกันได้ไหม ทราบว่าโรงเรียนจะจัดงานรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจที่พวกเราจะได้มาพบเจอกันก็ขอให้ทุกคน ร่วมงานกันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็คิดถึงกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์มนพเลี่ยมสุวรรณนะครับ เคยอยู่วัดวังเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ สอนอยู่ที่ สาม ปีนะครับ โดยประมาณ แล้วก็จะมีลูกศิษย์อยู่ สาม รุ่น รุ่นแรกค่อนข้างที่จะหนักเอาการ แต่รุ่นสุดท้ายเป็นรุ่นที่รักและก็เป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับ เป็นรุ่นจีเนียส หลายๆคนมีอาชีพการงานที่ดีสำหรับรุ่นนี้นะครับ อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือจะมีครูเจนละหนึ่งคนที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่เป็นพยาบาลอีกนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นครูอีกหลายท่านเหมือนกัน วิศวะก็มีนะครับ ถือว่าเป็น เอ่อ เป็นเด็กที่มีคุณภาพรุ่นหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีการรวมรุ่นคืนสู่เหย้านะครับ ห้าสิบห้า ปี คืนสู่เหย้า ชาวขาวแดงจากพี่สู่น้องนะครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมอันเหมาะสมและดีงามนะครับ ที่จะได้สนับสนุนให้กับทางโรงเรียนและน้องๆได้มีทุนทรัพย์หรือว่าใช้จ่ายในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาให้กับโรงเรียนต่อไป ฝากความคิดถึงถึงเด็กๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองที่ยังพอจำกันได้นะครับ อย่าลืมกันนะครับ ผมครูตั้มนะครับ ครูตั้มหรืออาจารย์มนพนะครับ ยังไงก็คิดถึงนะครับ สวัสดีครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังวิเวการามนะครับ แล้วก็ศิษย์เก่าทุกๆท่านนะครับ กับผมนายชาตรีอินตะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองโลงอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จุดเริ่มต้นของผมก็คือโรงเรียนวัดวังวิเวการามนะครับ ได้เข้าไปบรรจุเป็นข้าราชการครูครั้งแรกที่โรงเรียนวัดวังวิเวการาม นะครับ ก็รู้สึกอบอุ่น นะครับ ตั้งแต่ไปเลยก็คือ ได้ไปรู้จักคุณครูนะครับ นักเรียนและชุมชนนะครับ ชุมชนที่นี่น่ารักมากนะครับ ก็ ปีนี้ครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ของโรงเรียนวัดวังวิเวการามนะครับ ก็ ขออวยพรให้ นะครับ คณะคุณครู คณะนักเรียนทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นะครับ เป็นมีความสุข มีความเจริญในหน้าที่การงานนะครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีศิษย์เก่าโรงเรียนวัดวังวิเวการามทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวนุสรา ยิ้มไพบูลย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาถ่าน อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีนะคะ ดิฉันเคยเป็นครูผู้สอนนะคะ ของโรงเรียนวัดวังวิเวการามนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รวมแล้วนะคะ ก็คือ สิบสี่ ปีด้วยกันนะคะ ที่อยู่ ในโรงเรียนวัดวังวิเวการามแห่งนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับความประทับใจนะคะ ที่มีต่อโรงเรียนวัดวังวิเวการามนะคะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ ชุมชนนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็แนะนำในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็ประทับใจคณะผู้บริหารนะคะ แล้วก็คุณครูของโรงเรียนวัดวังวิเวการามทุกๆคนเลยนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในการพัฒนาโรงเรียนค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ที่ลืมไม่ได้ก็คือประทับใจนะคะ นักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ ที่เป็นนักเรียนที่น่ารักนะคะ ของครูนะคะ แล้วก็ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนในทุกๆด้านเลยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูก็ขอให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนนะคะ มีความเจริญก้าวหน้านะคะ ในหน้าที่การงานทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและศิษย์เก่าทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสุภัตราสิทธิวงศา หรือว่าครูปามเองนะคะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและมีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนวัดวังวิเวการาม ไม่ว่าจะในฐานะรองผู้อำนวยการ ครูผู้สอนหรือว่าศิษย์เก่านะคะ สถานที่แห่งนี้คือวิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับดิฉัน เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ดิฉันได้เรียนรู้ได้พัฒนา ได้มีประสบการณ์ที่น่าจดจำแล้วก็สนุกสนานมากมายเลยนะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆสำหรับดิฉันค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ในงานคืนสู่เหย้าชาวขาวแดง เอ่อ จากพี่สู่น้องนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เอ่อ เต็มไปด้วยความสุขความสนุกสนาน และก็ความทรงจำดีๆนะคะ ที่เราได้มา เอ่อ พบเจอกันในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ดีๆซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็มีความเจริญ อ่า ก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครูเคยเป็นครูอยู่โรงเรียนวัดวังวิเวการาม และได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านที่สิงห์บุรี สิบปีมาแล้วที่จากโรงเรียนวัดวังวิเวการามมา ยังไม่เคยลืมยังคิดถึงทุกคนที่เคยรู้จักกันมา เคยสนิทกันมา เคยทำงานร่วมกันมา คิดถึงนักเรียนทุกคน คิดถึงสะพานไม้ คิดถึงวิวธรรมชาติ คิดถึงฤดูหนาวและฤดูฝนที่ตกทั้งวันทั้งคืน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิต จากใจครูเจตนานาคประสม สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานคืนสู่เหย้า โรงเรียนวัดวังวิเวการาม ดิฉันนางสาวอภันตรีสอนบุญชู รองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองบัววิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ดิฉันมีโอกาสได้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนวัดวังวิเวการาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่เห็นชัดเจน คือศิษย์เก่าเป็นคนดีมีงานทำ สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ คือภาพแห่งการสำนึกรักบ้านเกิด การกลับมาช่วยเหลือพัฒนาโรงเรียน พัฒนาชุมชน พัฒนาบ้านเกิดของเราให้ดียิ่งขึ้น ดิฉันในนามครูเก่าที่เคยปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนวัดวังวิเวการาม ขอขอบคุณในมิตรไมตรีที่มีต่อกัน ดิฉันจะรักและคิดถึงตลอดไป ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆศิษย์เก่าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน จากหลายปีที่ผ่านมาโรงเรียนวัดวังวิเวการาม โดยความเมตตาของหลวงปู่พระราชอุดมมงคลหลวงพ่ออุตมะที่ได้เมตตาจัดตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นมา เมื่อแรกเปิดทำการเรียนนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง จากช่วงเวลาที่ผ่านมา ห้าสิบห้า ปีแล้วครับ โรงเรียนวัดวังวิเวการามก็ถือเป็นสถานบ่มเพาะชุมชนสร้างเยาวชนให้มีความรู้อยู่คู่กับบ้านวังกะโดยเฉพาะชุมชนชาวมอญ ในปัจจุบันโรงเรียนก็ยังยืนหยัดที่จะเป็นสถานศึกษาที่จะมุ่งมั่นสร้างเยาวชนที่ดีมีความรู้อยู่คู่กับบ้านวังกะฝั่งมอญต่อไปในช่วงเวลาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโรงเรียนก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายและการดำเนินงานไม่ว่าสิ่งใดคงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อให้การดำเนินงานได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและในวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอีกอันหนึ่งที่ได้จัดงานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าวัดวังวิเวการามให้ทุกๆท่านได้กลับมารำลึกถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านยังเรียน และได้พบปะกับเพื่อนเก่าๆที่เคยเรียน อีกประการหนึ่งก็เพื่อระดมทรัพยากรปรับปรุงถนนภายในโรงเรียนที่มีความชำรุดทรุดโทรมมาก เพื่อส่งต่อถนนที่ดีให้กับ ลูกๆหลานๆ ที่เรียนอยู่นะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้เกิดงานนี้ขึ้นมา ขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านผอ.ณัฐกิจทองอ้ม และคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านที่ถือเป็นดังผู้ตั้งต้น ที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมา ขอบคุณผอ.โรงเรียน ทุกโรงเรียนในอำเภอสังขละบุรี ท่านรองผู้อำนวยการ และคณะครูโรงเรียนวัดวังวิเวการาม ที่มีส่วนร่วมจนทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และที่สำคัญที่สุดคือคณะศิษย์เก่าทุกๆคนนะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานในครั้งนี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากครับ